เราจะทดลองดูนะครับ คนครับ ถ้าสัตว์มาเหยียบน่าจะเป็นยังไงนะ นะฮะ ขึ้นไปที่หมวกผมนะฮะ คืนสู่ธรรมชาตินะครับ สวัสดี อากาศที่สดใสนะครับ คอนพาแอ่ววันนี้นะครับทุกคนนะฮะ จะพาทุกคนนะฮะ ไปดูที่ดักนะครับ ดักสัตว์เล็กๆนะครับผม เพื่อมาทำเป็นอาหารนะครับ เดี๋ยวเราไปดูว่าวันนี้เราจะได้ไหมนะครับ ไปกันเลยครับผม ทุกคนครับ เราเจอตั๊กแตนกิ่งไม้นะครับ นี่นะฮะ ขึ้นไปที่หมวกผมนะฮะ นี่นะฮะ น่ารักนะครับ นี่นะฮะ ไม่มีพิษนะครับผม นี่นะฮะ ขึ้นที่หมวก เดี๋ยวเราจะปล่อยคืนสู่ธรรมชาตินะครับ นี่ครับ ไปเลย นี่นะครับ เขาไม่ยอมไปนะครับ นี่นะฮะ น่ารักมากๆ นี่นะครับ เดี๋ยววันนี้น้องชินนะครับ จะพาไปนะครับ เป็นคนดักนะครับ เดี๋ยวเรามาดูว่าเราจะได้อะไรไหมนะครับทุกคนนะฮะ ธรรมชาติที่นี่อุดมสมบูรณ์นะครับ นี่เรามาดูแล้วนะครับทุกคน แต่ไม่ได้นะครับ นี่ครับ อันนี้ที่ดักหนูนะครับผม ดักหนู เราจะไปดูกันต่อนะครับ นี่ครับทุกคน ดูกับดักนะครับ นี่นะ ช่วงลงมาถ้ามาเหยียบนะครับ จะมัดขาแล้วก็จะ ไม้ตรงนี้จะเหวี่ยงขึ้นไปนะครับ
ไม่ยอมนะครับ ไม่ช่วยบัตรคันนี้ เบ็ดสัก
ทดสอบเลย
ทดสอบ
ทดสอบเลย
ใครอยู่ได้
ทดสอบเลย บ้านเนาะ เราจะทดลองดูนะครับ คนครับ ถ้าสัตว์มาเหยียบน่าจะเป็นยังไงนะ ต้องระวังนะครับ นะฮะ ประมาณนี้นะครับทุกคน นี่นะ ช่างแชร์ผมคิดอะไร
เมื่อนะที่เดียว
เดี๋ยวทำกันดักใหม่นะครับ
ที่ขัด
นี่เป็นวิถีชีวิตนะครับเป็น ภูมิปัญญาชาวบ้านนะครับ
ที่เข้ามา
นี่เราจะทำที่เกี่ยวนะครับตรงนี้นะครับ นี่เราต้องให้ อาหารด้วยนะครับนี่
โล
ไว้ล่อนะฮะ
เรียกทางเดิน เออ จะพูดกันให้บอล เลย
นี่เป็นช่องทางเดินของสัตว์ป่านะครับทุกคน นี่ทำเป็นบ่วงนะครับทุกคน อีกที่หนึ่งนะครับผม นี่นะครับ แต่นี่จะเป็น ที่ดักทั่วไปนะครับทุกคน นะครับ นี่นะได้หนูมาหนึ่งตัวนะครับนี่ ครับทุกคน นี่นะครับ นี่เขาเรียกหนูแดงนะครับเนื้ออร่อยนะครับตรงนี้นะครับ ตรงนี้เรา ก็ดักอีกอันหนึ่งนะครับทุกคน นี่นะครับ นี่ก็ดักทิ้งไว้แบบนี้นะครับ นี่นะฮะ นี่ก็อีกอันนึงนะครับทุกคนนะฮะ ตอนนี้เราอยู่ในสวนนะครับทุกคนนะครับสวนผสมนะครับ คือต้นไม้เรายังไม่ตัด ต้นไม้นะครับเราปลูกนะครับ ผลไม้กาแฟนะครับต้นกล้วยนะครับ นี่นะฮะ นี่ปลูกหลายอย่างนะครับนี่เป็นต้นอะโวคาโดนะครับทุกคนนะฮะ นี่นะ กาแฟนะครับ ต้นกล้วยนะครับ นี่ คนอยู่กับป่านะครับ นี่นะฮะ จะไม่เป็นการทำลายป่านะครับ อยู่ร่วมกับป่านะครับ ขอบคุณที่ติดตามชมนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับแล้วเจอกัน EP ต่อไปครับผม เดี๋ยวก็ เราดักกันในป่านี้เลยนะครับทุกคนนะฮะ